สวัสดีค่ะ โอ๊ยหนูมาตั้งแต่ตอนจักโมงเข้ามาแต่4 โมงเช้าเด้เนาะ4 โมงเช้าจนตอนนี้
11
สิ5 โมงแล้วค่ะยังบ่ได้กลับบ้านมื้อนี้ขอเป็นสาวยโสมื้อหนึ่ง มา go out go to อุ้ยเด็กน้อยทางใดน่ะ อุ้ย
มาคุณ
เอาป๊อปคอร์นมานำ
บักหลามาขอทาน
ไปไปไป
แต่ว่า
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนั่นก๋วยเตี๋ยวบักหลาสั่งได้แล้วลูก
มันเป็นอะไร
เล็ก
บอกว่าเอาเส้นหมี่จังกินไง
เอาเส้นหมี่ไม่ใช่เหรอ
อืม
นัวเส้นเล็กอ่ะ นัวเส้นเล็ก เขาไปนั่งทางนั้น
เอา
เก้าอี้มานั่ง
นี่ปรุงดีกว่า
พุ่นเก้าอี้ดำพุ่นเก้าอี้วันนี้ตัวหนึ่ง
กินเส้นเออ
อ๋อปรุงให้น้องน้ำหน่อย
ไปพูดที่ อย่างวะ
จะกินแบบหวานแบบเผ็ด โอ
โอ้ อ้ย่าใส่หลายอย่าใส่หลาย <laughs> มันสม
ย นี่มันชม
เนี่ย
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลามากเลยวะ
อย่าใส่หลายหลายมันเค็ม
เออ
นั่นน้ำตาลน้ำตาลนั่นนึง
เอา
น้ำตาลน้ำตาล
ใส่นี่แซ่บมาก
โบแมนนี่น้ำปลา
อันนี้ยังไงซอสมะเขือเทศ
ซอสพริก
ไปแค่นี้พอ
โอ้ยเอาเลย
เบิ้งให้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตบก้นมันตบก้นตุ๊บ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 
โอ้ก็ตบแพงแพง
เอา
นั่น
อะไรไหล อ๋อ อะไรล่ะสอนบอก
น้ำตาลน้ำตาลค่ะ
ใส่เร็ว
น้ำตาลได้
ยังบ่ใส่
บ้านได้
ไอ้เบิ้ง
บ้านได้ใส่ดิน้ำตาล
อ๋อ
ต่างกว่า
ใส่เป็นว่าแม่นตะเกียบ
ป๊าดกินฮอดผัก
บ่ตะเกียบน้องใส่บ่ค่อยเก่งปานใด
ป๊าดโรยฮอดผัก
ร้อย
แพงอะกินก็ต้องใส่ผักแหน่
บ่
เอาคนให้น้องแหน่ลูกคนให้น้องแหน่
เอาซ้อนน้ำ
โอ้
แขนเสียเด้อนั่นมันสิจุเด้อแพง
เยื่อนเอาเส้นยัง
เจียบกินเลย
กินดิ
แม่
อ่ะ เนี่ยสิบอก ขอลูกชิ้นอันหนึงได้บ่
ได้
มาประเดิมให้ ลูกชิ้นหมูเนื้อกันบ่
เอาบักหลาบักหลาเอา
เนื้อหรือหมู
น่าจะมื้อเนื้อมั้ง บักหลาเอาส้อมจิ้มมาเด้อ เฮ้ยอย่าเฮ็ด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 มันจะจิ้มเหงือก
อืมอร่อยมาก
กินดีๆลูกกินดีๆเร็ว มันจะคำพอใหญ่สิแล้วก่อนเด้ โอ้ยกินดีๆลูกกินดีๆ นี่อยู่สี่แยกนะครับสี่แยกโลตัส
วันนี้ขอเสนอคำว่า
สี่แยกโลตัสยโสธร
วันนี้ขอเสนอคำว่า
แซ่บ
เพี้ยหล่อน
<chuckles>
เคยแพ้เคยบอกกับพี่นุกเกอร์พี่นุกเกอร์บ่รู้จักเด้
บ่รู้คำว่าเพลียหลอนอาจจะรู้
หลายคนบ่รู้
เออรู้เป็นบางหมู่บ้านนะ
แล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่า
เฮียหลอด
คำว่าเพี้ยหล่อน
อา
ผู้ใดเคยได้ยินหรือว่าใส่อยู่น้ำบ้านน้ำหยังแหน่ แต่อันนี้ใส่กับ
มันแปลว่าจั่งใด
เออความ
จ้า
เฉลย
เดี๋ยว
แปลว่า
ตลก
เดี๋ยวความหมายมันแปลว่าจั่งใดคำว่าเพลียหลอนน่ะนะ
ตลก
คาปากอยู่ลูกอย่าเว้ากินก่อนดีดีกินก่อนดีดี กลืนก่อนจั่งกิน
ตลก
ความหมายแปลว่าหยัง
ยังวะ
เพี้ยหล่อน
ตลก
บ่บอกบ่เฉลยค่ะ เชื่อว่าพ่อแม่หลายคนอาจสิบ่เคยได้ยิน
แม่น
เพราะว่าถามเว้ามานำหลายคนแล้วเพิ่นว่าบ่เคยได้ยิน โอ้ยหิวข้าว ได้ว่าคุมหิว กินเอากินเอา
เออ
แล้วยูว่ากินล่ะ
กินดีดี
ยำยำยำ
อย่าหยำแจ๊บแจ๊บ
ผมบ่ซั้นมื้อนี้อีพ่อไปตึกแหเดะนี่ ไปเบิ่งหมายไว้แล้ววานว่าสิไปตึกแห มาธุระซ้ำ
รีวิวหน่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวรส้ชาติเป็นยังไงคะ
โอ ย
รีวิวค่ะ โอ้
โอ้ยกินดีดีลูกกินดีดี
รีวิวแหน่จ้า
บ่เคยรีวิว
โอ้
เป็นนักรีวิวอะยูทูบเบอร์อะเข้าใจปะ
เบเบ้ยังรีวิวว่าเป็นเลย
เบิดมือ
<laughs> อะไรคือเบเบดอยู่เบิดมื้อ <chuckles>
เนี่ยพาแม่มาบ้านหมอฟันยวนยโสค่ะปตทยโสธร คนมาหลายเด้เนาะพ่อ
พ่อใหญ่มาถอนแข้วครับพ่อใหญ่ปวดแข้ว บ้านหมอฟันนะ เป็นคลินิกหมอฟันนะครับ ติดติดใกล้ใกล้กันกับปตท. สี่แยกบายพาสนะครับ
ฮะ
สี่แยกบายพาสนี่
ปลายพาด
บายพาส
ปลายพาดคือหยัง
บายพาสคือทางอ้อม ทางตรงก็คือทางตรงคำว่าบายพาสก็คือออกทางอ้อม
เยอะทางตรงภาษาอังกฤษเอิ้นว่าหยัง
บ่รู้จัก
สตรีท สตรีท
บ่แม่นมีอีกคำหนึ่ง เคยเรียนน่ะมีอีกคำหนึ่ง อิหยังวะ
เอากินดีๆกินดีๆ
ที่เป็นเส้นตรงเส้นโค้ง บ่รู้จำบ่ได้
กับถนนหรืออิหยัง
ไฟชิคเก้น
โอ้
ไก่ทอด
<chuckles>
เสิร์ช
อันมาเรียกแท้เนาะจ้า
ไดเรก ไดเรกเวย์
น้ำใสบ่เป็นตาแซ่บอยู่เดะ
เอ้าแพงอยากได้น้ำตก
เอ้าคือบ่ไปสั่งแม่ซั้น ก็ไปสั่งแม่ติล่ะย่างไปสั่ง
แม่ได้น้ำหยังจ้า
นั่นเห็นบ่ แล้วก่อนซ้ำ
น้ำ ตก น้ำใส
น้ำตกแม่
โอ้ <laughs> โอ้โชคดีมากว่าสิไปสั่งแม่น้ำตกพะนะ
โชคดีมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้ะ
แม่บ่ได้ยินว่าสั่งน้ำตกแต่ว่าแม่ก็ว่าน่าจะน้ำตกนะเดา
เพราะว่าส่วนมากคนหน้าตาดีมากินน้ำตกค่ะแม่
โอ้ โอ๊ย
เจ้าของร้านเพิ่นแบบรู้เลยบ่ต้องบอกค่ะ
ถ้วย ถ้วยก๋วยเตี๋ยวลอยเหรอบ่แม่นคนลอยเด้อถ้วยก๋วยเตี๋ยวลอย
เออนะซะทีนะ
<laughs> ถ้วยก๋วยเตี๋ยวมันลอยกันเองนะ <laughs>
อืม
เออแพ้ไป โอ้ ได้กินบ่น้อมื้อนี้
ทุบหลังทุบดามัน
โอ้เพชรจ้ากินสมหิวอยู่เว้ย
อืม
นั่งอยู่ในรถหิวหิวหิวว่า
กินได้หลาย
ให้หมดนะคะ
หิวหิวก็เลยพามาสั่งไว้เลยไปรับเอื้อย <chuckles>
ตอเอะงอเต็ง
จังวะ
กะปิ
เราต้องกินใส่พริกด้วยนิดนึง
ผักใส่หลายๆแหน่
ติได้ตีไปนึง
บ่เพชร ไอ้แพงน่ะไอ้แพงน่ะใส่ถั่วงอกใส่โหระพาแหน่
ว้าย อีเบสนั่นน่ะ
บ่กินบ่เป็นจ้า
ฮ้วย โอ๊ยเนาะ
เอาไว้นี่เลยเอาไว้นี่
กินได้บ่
กินผักเป็นสูงสุดก็คือถั่วงอก
เลย
กับกะหล่ำ กะหล่ำน่ะกินกับลูกชิ้น <laughs>
เอาไปเลย
โอ้มันดีมันติดติดอะ
กับผักกาดในหมูกระทะ
เพื่อนสิว่า
โอ๊ย
ผักบุ้งหมู่นั่น
เอาออกเอาซ่อนไหม
ถ้าในหมูกระทะกินอยู่
เอาช้อนใหม่ลูกเอาช้อนใหม่
เพื่อนอยากเห็น
มาลองดู
คุ้นดีๆ เห็นบ่
เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะเนี่ย
ผู้ใหญ่ยากของใคร
มื้ออื่นนี่พ่อมื้ออื่นไปไสบ่นี่
พรุ่งนี้ อาจจะไปอาจจะให้พ่อว่าไปโกสุม
<laughs> โอ
ไป๊น้ำจะ
ย
เป็นหยังพ่อ
โดนแล้ว
อยากไปหาอยากหากินอยากไปตึกแหเนาะเบิ่งหมอกไว้บ่แรง <chuckles> ได้ปูได้ปลามาป่นมาแจ่วกินก็ยังไคกว่านี้อยู่เดะ
เขามาว่าดาวจุฬากับ
ดีกว่าซื้อกับข้าวอยู่เดะ บ่ได้กินอาหารบ้านบ้านโดนแล้วแหม
อีกับ
ป่นปลา ปิ้งปลา ตำแจ่วไปจั่งซั้นแหม คิดอยากลวกผักใส่ไปจั่งซั้น
บาลาบาลาแสงบัง บาลา
ข้าวกิน
กินหลาย
เอาคุณหมอปิดคลิปให้แหน่คุณหมอ
ๆอย่าลืมอย่าก็
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย